มันผ่านมาและก็มันผ่านไปนะครับ3 วันผ่านไป <laughs> สวัสดีครับทักทายกันยามเช้านะครับ วันนี้ก็ หลังจากที่ น้ำท่วมแล้วก็ น้ำได้ลดแล้วนะครับตอนนี้ฝนตกหนักอยู่3 วัน หนักมากๆนะครับท่วมที่บ้านเนี่ย นะครับแล้วก็ เนี่ยครับที่อ้อย นะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็ลด ลงไปแล้วนะครับ น้ำลดลงไปแล้ว นี่เหลือลงไปถึง ลำคลองแล้วนะครับ โอ้โหมันมาแรงมากนะครับน้ำจาก ภูเขา นะครับน้ำจากภูเขามาแรง ให้เพื่อนๆดูครับตอนนี้ระเนระนาด <laughs> ระเนระนาดเลยครับตอนเนี้ย แต่ว่าดีนะครับก็คือยัง เสียหายไม่มากเท่าไหร่ นะครับเสียหายไม่ถือว่าไม่มากครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังพออยู่ได้ นี่นะครับก็คือมันพวก กระยงขยะ อะไรต่างๆนะครับที่น้ำมันพาลงมา แล้วก็ โอ้ เยอะ นี่ดูนะครับ รั้วอะไรนี่พังหมดเลยนะครับนี่ลาบฝั่งโน้นก็พัง พังพังพังนะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยครับก็ต้องเหนื่อย ทำรั้วกันใหม่ นะครับ แต่ว่าอ้อยนี้ก็คงจะ เอาแค่พวกขยะพวกอะไรออกนะครับแล้วก็ต้องปล่อยให้เอ็นแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องปล่อยให้ มันเอ็นมานอนอยู่แบบนี้แล้ว เพราะว่า พอดีมันก็ได้อายุ คันแล้วเหมือนกัน นะครับก็ คือมันเอาขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ ถ้า เอาขึ้นมาเนี่ย พวกรากพวกอะไรมันก็จะขาด อ้อยมันก็ มีสิทธิ์ที่จะตายได้ก็ เอาแค่ขยะออกแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นธรรมชาติแล้วละครับ นี่โอ้โหแบบ มาแรงมากๆเลยครับแรงมากๆมา มันตกด้วยความแรงความที่ว่า มันไหลมาจากด้านบนนะครับก็คือแต่ละบ้านนะครับแต่บ้านผมคือตั้งตัวไม่ทันกันน้ำเข้าบ้านน้ำท่วมยกของไม่ทันกันเยอะเลยนะครับ เยอะเลย มันมาแค่ ไม่นานนะฮะน้ำมันมาเร็วมาก นี่นะครับผมก็ที่อ้อยนี้ก็ต้องทิ้งช่วงไว้3 วันกว่าจะเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน แรงให้เบาหวานนะครับแรงให้เบาหวาน ตกไม่มาก แล้วก็น้ำมันก็ลดไปแล้ว นะ <laughs> ได้เวลาเหนื่อยครับได้เวลาเหนื่อย <laughs> โอ้โหนี่ยกกอเลย เนี่ยครับนี่ยกกอเลยดูลากขึ้นมาเลยนะฮะเพราะว่าอันนี้มัน กอมันใหญ่แล้วก็ต้นมันยาว ลำมันยาวมันก็เอาไม่อยู่ครับน้ำมานี่พัง นอนลาบเลยนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็ ไอ้ที่ไปฝั่งโน้นก็ล้มบ้าง นะแต่ก็ไม่ ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่มาก ก็ยังพออยู่ได้ก็ยังพอยืนต้นกันได้แต่ว่าริมน้ำนี้มันน้ำมันเชี่ยว เชี่ยวมากก็ทำให้เนี่ยครับสภาพ ที่เห็น เอาละครับเดี๋ยวมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเล่นๆครับผลของน้ำ <laughs> ผลของน้ำมันเป็นแบบนี้นะครับระเนระนาดแบบนี้นะครับน้ำแรง เดี๋ยวขอเวลาทำงานครับ ทำงานเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ